ได้เวลาวันบันเทิงแล้วล่ะครับ วันนี้อยู่ผมคิวคิวสาหร่ายนะครับคุณผู้ชมฮะพูดถึงความสัมพันธ์ของคู่นี้ดีกว่าที่หลายๆคนเนี่ยกำลังจับตามองครับ แล้วก็ลุ้นว่าอยากจะให้เป็นคู่จริงแฟนๆเนี่ยเชียร์กันเลยครับโอบโอบนิธิฮะกับปรางกัญญ์ณรัณนั่นเองนะครับเพราะว่าล่าสุดสาวปรางเนี่ยก็ได้มีการเผยโมเมนต์ที่ทั้งคู่ไปดินเนอร์กันด้วย เราไปเจอกับหนุ่มโอบมาครับเลยขอถามสักนิดหนึ่งว่าความสัมพันธ์ที่แฟนๆเขาลุ้นกันอยู่เนี่ยจะมีโอกาสเป็นจริงหรือเปล่าจ๊ะโอบ
คือถ้าจะใช้คำว่าคนคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยว่าไม่ได้อยากจะไปแบบให้ความสัมพันธ์หรือไปให้คำนิยามอะไรแบบนั้นมากกว่า คือรู้สึกว่ามันก็สนิทกันมากขึ้นครับเราก็รู้สึกว่าเออมันมีโอกาสได้เจอกันได้คุยกันมากขึ้นคือความรักในครั้งนี้คือ หรือว่าอะไรตอนนี้คือโอบเปิดใจหมดเลยนะเคยโอบบอกว่ารอวันพร้อมใช่ไหมอ่าวันนี้พร้อมแล้ว
สมการรอคอยจริง ๆ ฮะสำหรับคอนเสิร์ตเดี่ยว World Tour ครั้งแรกของหนุ่มคนนี้ครับ แบมแบม GOT seven นั่นเองครับ อากาเซ่ชาวไทยนี่แห่แหนกันไปครับ จัดเต็มแบบอลังการ สอง รอบการแสดงครับ บัตรกว่า ห้าหมื่น ใบ ขายหมดเกลี้ยงในพริบตาครับ แล้วมันอลังการจริง ผมเองไปดูเนี่ย ยังโอ้โหเดี๋ยวก็ยิงตั้มตั้มตั้มใครพลาดไปไม่เป็นไร เรามีภาพบรรยากาศมาให้ดูด้วย พร้อมกับข่าวบันเทิงอื่นในช่วง Entertain Mouse ครับ
Entertain Mouse
ขอเมาส์หน่อยนะ
อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนๆจะไม่ดี ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me.
อากาเซ่ประเทศไทยเนี่ยเราคือแดนเบียร์โหลจริง ๆ นะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดคำนี้บ่อย แต่ว่าวันนี้ผมขอพูดจากใจจริง ๆ นะครับ เอ่อผมรักทุกคนจริง ๆ นะครับผมขอบคุณมากครับ
เป็นได้ก็แค่พระรองทำได้แค่มองคนเขารักกัน
แม้เพลงจะชื่อพระรองตลอดไป แต่บอกเลยว่าไดมอนด์ณรกรตกหัวใจกลายเป็นพระเอกของเรามามีไปหมดแล้วล่ะค่ะเพราะปล่อยซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกออกมาเนี่ยแฟนๆก็ตอบรับอย่างดี ทั้งฟังทั้งเต้นตาม แบบนี้เจ้าของเพลงก็เป็นปลื้มไปเลยสิคะ
ตอนนี้เห็นคนเล่น challenge กันเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าได้ความตอบรับดี แล้วก็คนคนบอกว่า เอ้ย ติดหูนะครับ เอาเอาเพลงนี้ออกจากหัวไม่ได้เลย เราเราขอแค่ว่าคนดูชอบ แล้วรู้สึกว่าเราทำผลงานที่คนชอบออกมาแล้วเราก็มีความสุขในในสิ่งที่ทุกคนชอบฝากเพลงพระรองตลอดไปด้วยนะครับ ตอนนี้ปล่อยไปทาง One Music นะครับ เป็นได้ก็แค่พระรองทำได้แค่มองคนเขารักกันแอบมองมาตั้งนานสุดท้ายเป็นเขาที่ได้ไป
ไปฟังเพลงกันได้ครับพระรองตลอดไปของไดมอนด์ณรกรนะครับใน One Music นั่นเองครับ และที่สำคัญวันนี้น้องไดมอนด์จะมาโชว์สดๆครับในข่าวเที่ยงช่องวันช่วงรอบวันยังไงก็รอฟังด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับ พาไปดูการเปิดตัวเดบิวต์อย่างยิ่งใหญ่ครับ ของเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่จากค่าย G'NEST นั่นเองครับ กับ ห้า สาววง VIIS นะฮะ บอกเลยว่าแซ่บมากจะแซ่บขนาดไหนอ้าวมีภาพมาฝากกันครับ
Rookie สุดฮอตแห่งยุคจะเป็นใครไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่ VIIS เกิร์ลกรุ๊ปวงแรกจากค่าย G'NEST แหล่งรวมศิลปินคุณภาพต้นสังกัดของ PERSES และ Tigger โดยปักหมุดก้าวแรกประเดิมความปังกับงาน VIIS Barbie Oops Oops Debut Showcase จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา กับ ห้า สาวคาแรคเตอร์โดดเด่น ปลายฟ้า ซอนย่า อะตอม ทาร่า และเชียร์ ที่มาพร้อมซิงเกิลแรก Barbie Oops Oops ที่แตะ หนึ่ง ล้านวิว พร้อมคว้าตำแหน่ง rookie หน้าใหม่ของวงการ T-Pop เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของน้อง ๆ ด้วยแล้วกันนะครับ ผมและคนหนึ่งแฮ่ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า คิวคิวสลายไปแล้ว บ๊ายบาย